นี่ก็เป็นคลิปต่อจากเมื่อวานนะครับ ก็ มาตอนดูตอนเช้านะครับ ก็เจอคำตอบแล้วนะครับ ว่า เป็นอะไรก็คือรังผึ้งนะครับ หล่นมาลงมานะครับ ก็ไม่รู้สาเหตุว่าหล่นเพราะอะไร แต่คาดว่าน่าจะเป็นอากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนจัดรังผึ้งละลายนะครับ แล้วก็ทรงของรัง ทรงของรังทำไม่ค่อย ทำยาวอย่างเงี้ยครับมันหนัก ทานไม่ได้นะครับ นี่แล้วก็มองขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็เจอ ตรงที่เป็นหัวอยู่ตรง ต้องซูม อ่านี่เดี๋ยวละ ตรงตรงหัวยังอยู่ครับ อยู่ข้างบนแต่ตัวรังหล่นมาเมื่อวาน ก็ผึ้งก็เกาะอยู่ข้างล่างครับ นี่ก็น่าตีเอาน้ำหวานนะครับ หล่นกับพื้นงี้เสร็จกิ้งก่าแน่นอน เดี๋ยวกิ้งก่าคงจะมากิน